น้องคีนเดี๋ยวเขียนตามที่พี่บอกนะครับ
ครับ
เริ่มแรกครับน้องคีนกอไก่ครับเขียนกอไก่ก่อน พี่จับกระดาษไว้ให้นะกอไก่ โอเคครับเยี่ยมมากเลยน้องคีนต่อไปคอควายครับ โอเค ถัดไปครับน้องคีนทอทหารครับ
อ่าน นี่ครับ
ครับลองทำดูนะ โอเคเยี่ยมมากครับต่อไปครับบอใบไม้ครับน้องคีน บอใบไม้ได้ไหม
นี่ครับ
ครับลองทำดูนะครับน้องคีน บอใบไม้ครับ โอเคครับเยี่ยมมากถัดไปลองเขียนยอยักษ์ดูสิครับน้องคีนบรรทัดถัดไปเลย
รอรับ
นะครับ ยอยักษ์บรรทัดข้างล่างครับได้กอไก่ใช่
นี่ครับ ท่านกันครับ
ครับ ยอยักษ์
นี่ครับ
เขียนยังไงยอยักษ์ โอเคครับ เยี่ยมมากครับน้องคีน
รอสักกิจก่อนนะครับ
ครับต่อไปเป็นชอกระเชอครับน้องคีน
รอเสือ
ใช่ครับชอกระเชอ
เป็นอะไรครับ
ชอกระเชอเขียนได้ไหมครับ
จะเป็นกอไก่
คล้ายๆกันใช่ชอกระเชอเขียนยังไงครับ
จะเป็น นี่ครับ ทางนี้เปล่า
อยู่ข้างนอกครับอยู่ข้างนอกเส้นตรงอยู่ข้างนอกใช่ครับ
ทางนี้ครับ
อยู่ข้างนอกใช่คล้ายๆกอไก่ลงมาครับ ต่อมาก็ม้วนครับม้วนม้วน โอเคครับเก่งมากครับน้องคีนต่อไปครับน้องคีนมอม้า
บอม้า
ใช่ครับ มอม้าเขียนยังไงครับมอม้า
นี่ครับ
ใช่ครับโอเคใช่ม้วนโอเคครับเยี่ยมมากเลย ต่อไปนะครับน้องคีนวอแหวนครับวอแหวน
ข้อแหวนดวงดา
ใช่ครับวอแหวนใช่ครับวอแหวน
นี่ครับ นี่ครับ
ใช่ โอเคครับน้องคีน ต่อนะ ต่อมา อีกครั้งหนึ่งนะครับมอม้าครับน้องคีน
มอม้า
เขียนข้างล่างยอยักษ์เลยนะ
ครับ
ไม่เขียนข้างล่างยอยักษ์ตัวนี้ครับ
ครับ มอม้าครับ
ใช่ครับมอม้า
นี่ครับ
ครับ มอม้า โอเคครับ ต่อไปรอเรือครับน้องคีน
ก็จะพาไป
ใช่ครับ รอเรือ โอเคครับโอ้เยี่ยมมากเลย ต่อไปครับน้องคีนซอโซ่ครับซอโซ่
ซอโซ่
ครับคล้ายๆชอช้างแต่ว่ามันหยักๆที่หัวนะ ซอโซ่ซิโอ โอเคครับซอโซ่ โอเคครับ ต่อไปจอจานครับจอจานใช้ด
จอจานีใช้ดี
ใช่ครับ จอจานใช้ดี โอเคครับ ต่อไปเริ่มยากขึ้นแล้ว ต่อไปเป็นคอควายครับน้องคีน
คอควายครับ
ครับ
ไหนครับ
คอควาย คอควายลองเขียนดูนะเขียนข้างล่างเลยครับน้องคีนข้างล่างตรงนี้นะ
นี่ครับ
คอควาย โอ้โอเคครับเยี่ยมมากเลยต่อไปตอปะตักครับ
ต่อไป เขาประตักนั้น
ใช่ครับใช่ครับตอปะตักหุนหัน เราฝึกกันมาแล้วใช่ไหมลองเขียนดูนะครับตอปะตัก โอเคครับ ยังไงต่อนะ เออ ข้างนอกครับข้างนอกหมุนนอกหมุนนอก
นี่ครับ
โอเคอนุโลมครับอนุโลม โอเค
เข้าไป
ต่อไปเป็นขอไข่ครับขอไข่ในเล้า
ขอไข่
โอเคครับอ๋อต่อไปเป็นซอโซ่ครับซอโซ่ล่ามท
ซอโซ่
ี
ซอโซ่ลามที
ใช่ครับลองเขียนซอโซ่ดูนะ
เสียงมันคือ
คล้ายๆชอช้างครับแต่ว่ามีหัวหยักนะ
ครับ
โอเคครับ โอเคต่อไปน้องคีนก่อนกลับบ้านสี่คำสุดท้ายครับน้องคีน
ครับ
ไหนลองเขียนฮอนกฮูกตาโตสิครับ
น้องกระโต
ใช่ครับฮอนกฮูกตาโตเขียนซิเร็วจะได้กลับบ้านแล้วครับสี่คำ เขียนข้างล่างเนาะน้องคีนน้องคีนน้องคีนเขียนข้างล่างนี้นะ
ครับ
ครับฮอนกฮูกตาโตนะ
นี่ครับ
ใช่ครับลองเขียนดูนะฮอนกฮูกตาโต
อันไหนตรงไหนครับ
อยู่ข้างนอกครับเส้นตรงอยู่ข้างนอก
ท่านี้ครับ
ใช่ไม่อยู่ข้างนอกครับข้างนอกข้างนอก ตรงนี้เส้นตรงต้องอยู่ข้างนอกตรงนี้ใช่ครับขีดลงมานะครับ
นี่ครับ
น้องคีนขีดลงมาครับ
นี่ครับ
ไม่ใช่ฮอนกฮูกตาโตได้ไหมครับ
นี่ครับ
เอาใหม่นะลองเขียนฮอนกฮูกดูนะครับ
นี่ครับ
ไม่ อีกทางนึงครับอีกทางนึงน้องคีนนี่เห็นไหมขีดเส้นตรงอยู่ข้างนอกครับ
นี่ครับ
ใช่ครับเอาลงมาข้างนอกขีดลงมาครับ ขีดลงมาครับโอเค ใช่ครับอีกนิดเดียวครับน้องคีน หัวโอเคครับ ครับน้องคีนอีก3คำสุดท้ายครับ หอหีบครับหอหีบใส่ผ้า
ห้อย ห้อยใช่
ไหน ลองเขียนสิครับ
ฉันมันคือทหาร
ใช่ครับคล้ายๆทอทหารแต่ว่ามันจะมี กลมๆครับใช่มีหัวกลมๆไหนทำดูสิ
หัว
อันนี้ทอทหารไม่ใช่ครับต้องคีน กลมๆตรงนี้ด้วยข้างบนครับไหนกลมๆใส่กลมๆใช่ครับใส่กลมๆใส่วาดวงกลมสิ
นี่ครับ
โอเค อนุโลมอนุโลมนะครับต่อไปสอสลาครับเงียบเหงา
สอศาลา
นะสองคำสุดท้ายครับน้องคีนจะกลับบ้านแล้ว
เหมือนคือคอควาย
คล้ายๆคอควายแต่ว่ามันขีดออกไปตรงนี้ครับ ไหนลองทำดูซิ
เอครับ
ใช่ครับขีดออกไปครับใช่โอ้โอเคครับเก่งมากเลยคำสุดท้ายครับน้องคีนลอลิงไต่ลาวครับ
ลอลิงไต่ลาว
ใช่ครับลอลิงไต่ลาวนะ
นะครับ
ลอลิง โอเคครับ โอเคครับน้องคีนโอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมาก